ยังไม่ซื้อพี่บุญจะซื้อกันสบายดียามเสาวนะพี่น้องมันเหรอครับสิไปลตลาดนเนาะไปเลาะเบิ่งตลาดเนาะครับเิ่นสิขายยังไงเนาะ ไปพาเลาะตลาดบ้านยังนี so far, mm ่ตลาดบ้านสะพานเนาะตลาดเขมทังห่วยได้ไลายแท้เอ้ยบ้านห่อยเอ็นอย่างเดียวเออคลายแบบนี้เนาะ ไนยังคือมี่มีดำไดำ้ผักอัไนกินกับแกงต่อใหม่อ่ะ

ขอประตูด้วยนอนอยู่ไหนเนาะขนมมากเลย

กูเองดูดูเลยนะใครอยู่ไหมคะถามันจีบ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 

โอ้นยน่าหยีทักคุณเนาะล,ลงไปเซ้นเลยที่บ้านนะ ลงลงไปเซเลยปะไปเบิ่งอยู่เสเอา่ไครเอสุดทอตีนไล่ไล่เติมเออล่เติมไปฆ่าจะกีดน้อหม่เพิ่่ากันไม่มีนสิาเมื่อบานเพื่อนเลมเกี่ยมเนาะเมื่อบานคือสิไกเติมเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเซโดนเนาะเพิ่นมาสือเครื่องเนาะมาจากฟังนั้นเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังกลับเนาะ สิเกียมขามแล้วนะวันนี้เนี่ยบริขามเมา่อไ่ะตอนนี้เกีมขามไปฟังนั้นแล้วนะ Chịp Mày đại nè ừ. Mà khai khuyên không ạ? Đại nè nè Ô mà khai khuyên quá ạ? Ừ. Ờ, bớt đi bà là ừ. oh. <laughs>

ตลาดซุ้มซุหรือตลาดปลาใหม่ก็มีแบบต้างนะเนี่ยเผยเนาะทเิ่งอานได่าถนน้่ารัเจ้วเอางยไปเลยใส่ล

ตัววัวมันจะสุรากรุ่งเร็วเลยตัวออกมันเอาวัวไปทีวัวทีนี้อะไรอยากไปย่อมอยากไปไปจองไปจองเงี้ยถ้าเขาเรียกผม เหีนเห็นดานังแค่หนาว่าเดียวเล่าเหนั่งบนไ่อยู่คนลสีน้ำหวานเนี่ยไม่ตูนว่ายันนี่ถูกจะูถูกเอ่ปวดว่าะไนะมันโมงามันยังไม่กดมันเลยอยังซิบมีบุญแตซิบคือกนเอาอิฟันเทศเปช่องทงเลยปิบพันช่องชงเราด้นหอมยังหอมไปเตย